พี่น้อง คือนี่เป็นไข่ปลานะครับ มนจะหมกไข่ปลา เพราะเรียกว่าไข่ปลามนเอาไปนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะ ก็จะนึ่งแบบ มนจะหมกแบบประเทศไทยนะฮะ แล้วที่นี่ก็จะมีตะไคร้ซอยครับ มนจะทำตะไคร้ซอย แล้วก็จะมีหอมแดงค่ะ แต่ว่ามนจะไม่ได้ใส่พริกแห้งนะ มนจะใส่เป็นพริกสดนะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องเคียงนะ นี่คือมนจะตำละเอียด แล้วก็จะมีผักชีลาว แล้วก็หัวแมงลัก อันนี้คือเป็นโหระพาครับ โหระพามันทำให้แก้เลี่ยนของไข่ปลา แล้วก็จะทำให้มันหอมมากๆ เลยนะครับพี่น้อง เรามาดูกันว่ามันจะลงตัวขนาดไหนครับ นี่ พี่น้อง ในตอนนี้มนก็คือเอาไข่ปลาใส่ลงไปที่นี่นะครับ เพราะว่ามนใส่พลาสติกต้มแล้วข้างในมันไม่ค่อยสุก แล้วมันก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ คือไข่ปลาครับ ไข่ปลาจริงๆ นี่นะ เอาไงดีอะ <laughs> ทำเป็นก้อนๆ มนเดทำเป็นห่อน้อยๆ นะฮะ ก็นี่ ไม่น้อยมากละ ตอนนี้มนก็ได้เอาเครื่องปรุง นี่เทลงไปเลย แล้วก็มนก็จะใช้มือของมนนี่แหละเกาเลยนะครับ เพราะว่าใช้ช้อนก็กลัวมันเหลว มือก็เหลวเหมือนกันแหละ แต่พี่น้องก็อาจจะรังเกียจมนก็เลยนะ ก็ไม่เป็นไร มันก็ความของผมคนของ ขนาดเราเอามือเข้าปากมันก็เข้าปากแหละ แบบนี้เราก็กินในครอบครัว มันก็ไม่มีใครมากมายนะครับ เห็นปะ แล้วก็ต้องสักพักหนึ่งอ่ะ มนค่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ มนค่อยห่อให้น้ำปลาร้าเข้าลงไปอยู่ในเนื้อในไข่ปลาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาใบตองนั่นแหละ ปิดลงไป อย่างนี้ เดี๋ยวค่อยมาห่อนะฮะ เพราะว่าทำอย่างนี้มัน เวลาเราเอาอย่างอันนี้ลงไปอะ มันจะจืดๆ ใช่ไหม อันนี้ไม่นานหรอกครับ เพราะว่ามันข้าวเดียวอยู่แล้วไง นี่ครับ ตอนนี้เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เตรียมการห่อกัน แต่ว่าห่อหน้าตาจะไม่เหมือนประเทศไทยนะ แต่ว่ามนก็จะห่อ เพราะว่ามันจริงๆ แล้วมันสุกแล้วไง เราก็จะไปนึ่งให้มันหอมอีกนิดนึงนะครับ มันสุกมั่งไม่สุกมั่งตอนนี้ เอาจริงๆ นะ ไข่ปลาทั้งนั้นนะครับ แล้วก็นี่ไหมนก็อยู่นู่นนะ นี่ครับ ไหน้อยที่มนซื้อมาจากเดือน 5 โดยกง นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อย มีกี่อันนะ มีห้าห่อ มีห้าจ๊อกครับ ตอนนี้เราก็จะไปนึ่งก่อน นี่ครับพี่น้อง สุกแล้วมาครับ แต่ว่ามนจะกินกับข้าวสวยนะ เนี่ย มาไทย สวัสดีค่ะ เนี่ยครับ เจ้าดีค่ะ อ่ะ ใส่ อ๋อ ก็ละ ตัวเมื่อกี้นะครับ ของมันนะ คนละห่อไปเลยนะครับ น้ำแต่เดี๋ยวนี้ก็มีน้ำผักเลยนะ ผมเตรียมไปอีก ก็อีกนึงแหละ อ่ะ ไข่ยังก็ยัง
มันจังอร่อยนะคะ ผืนใน
มาหันเลยได้บ้างนะ เนี่ยเขาเมื่อไปหันมาเหลียงไม่ต้องอ้องเลยนั่นน่ะ
ไอ้ตัวน้องเออ
นี่ก็ได้อะ ดูแล้วก็ดูแล้วก็เสื้อก็ลักกินมาหลายปอ
อยากกินทั้งกะเว้ย
<laughs> ถ้ากินมันมือก็เป็นยาว นี่กิน เพิ่มช่างอ๋อช่างอ่ะ แล้วถ้าตกไม่พอง
ไอ้ป้าก็ไป
น้ำมันของอ่ะ
น้ำมันน้องข้างตรงไหนของ อันหนูมันต่อน้ำในว่า เดี๋ยวมาเต็มหัวครับพี่น้อง ไข่หอย เนาะ ก็กินก็พอ ก็ไผ่ก็กินก็ โอ้ย กินอ่ะ กินไข่ปลาอ่ะ มันจะมันๆ นะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ใส่น้ำแบบว่าเข้มข้นมากๆ มันก็เลยเป็นแบบนั้น ตัวหันน้ำมันเหรอ ไม่ได้ถึงอ่ะ ၵေႃႈဢဝ်ပၢၵ်ႇၵႆၵၼ်ၼႆႉ ၵမ်းဢိမ်ႇၵေႃႈ မၼ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈမႃး ၵိၼ်ၵႆတီႈၵေႃႈ ႁူင်းႁဵၼ်းၼႃႇၵေႃႈ ၵိၼ်မႃးတီႈမွၵ်ႇၸူဝ်ႈၵေႃႈ ၸႃႉ။
ၵူၼ်းၸၢႆးလႄႈ ယၢမ်းၼႆႉ။
กับแกล้มอร่อยมาก แต่ว่าคนมีอายุไม่ควรจะกินมากนะครับ ไข่ปลา
ၶႃႈ ပီႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၼင်ႇ
เพราะว่าหมอนก็เพิ่งเคยได้ยินมา มันมีไขมันสูงมาก ถ้าคนอาสักเยอะ หรือว่าคนมีอายุมากขึ้นนะ ไม่ควรจะกินมาก เพราะว่ามันมีกระดดกระดอน อะไรนะ ไขมันในเลือดสูง แล้วก็ไม่ค่อยดีอ่ะ ฟังคุณหมอเขาเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าหมอนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หมอนชอบกิน หมอนก็มีอายุเหมือนกัน แต่ว่าไม่เท่ากับ 50-70 นะครับ
ၼၼ်ႉၼႃႇမႃး။
ၵိၼ်ၼႃႇ သွင်ၵေႃႉၼႃႇ။
ไอ้ตา ไอ้ตา อ๋อ ၼေႃႈ မႃးတူၺ်း မႃးၵႄႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၸိုဝ်ႈၶိူဝ်းၼႆႉ မႃးၵႄႈၼႆႉ။ တႄႇၼႆႉ မေႃႈပႃၼိုင်ႈတူဝ် မီးၶႆႇတႄႇၼႆႉ ၼႆႉ မၼ်းၸႃႉ ထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းလႆႈလဵင်ႉၵူၼ်းၼႆႉ တူဝ်ဝႃႈ ၵေႃႈႁဝ်းသိုဝ်ႉမႃးပုတ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မီးဢႃႈ ပုင်
ၵႅၼ်ႇၵႅၼ်ႇႁႄႉ။
မၼ်းပေႃးမႃးၶၢႆလၢႆမိုၼ်ႇတူဝ်လႄႈ
ၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈ မၼ်းဢၼ်လႆႈၸႂ်ႈပႃႈ ဢဝ်ၼႆႉလႄႈ ၵႅၼ်ႇႁႄႉ။
ပွင်ၶႆႇမၼ်းမီးလွၵ်းလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼႆႉ။
တူဝ် တႄႇပိူၼ်ႈသွတ်ႇၵေႃႈ တၢႆမူတ်းယဝ်ႉၼႃႇ။
ဢဝ်မူတ်းလႄႈ။
โอเคครับ พี่น้องเนาะ มนก็ลาไปหน่อยก่อนนะ ไอ้ลื่นมันชอบกินไข่ปลา มันชอบกินไข่ปลา แต่ว่ามันไข่ต่อมั้ย มาอันเสียงหนึ่งนะ เสียงเปล่า หมดไหม คนละคนน่ะ เดี๋ยวหมดว่าไปกินส้มตำไปเลยเพื่อนนะ มันก็มันไข่ ว่าผมจะซื้อมาปันเจ็ดมันนะ ไปซื้อมาขายได้ไหม 5,000 5,000 มันสุ่มเสี่ยง พอละ โอเคครับพี่น้อง หมกไข่ปลาจบลงไปแล้วนะครับ สำหรับวัตถุดิบคืนนี้หรือเย็นนี้นะครับ ตอนนี้มนก็จะทำภารกิจที่ว่าทำโต๊ะตำตัง ทำโต๊ะอาหารของมนไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันก็สองพี่น้องต้องยังไม่พอนะ แล้วก็สังเกตตกแต่งร้านแล ไอ้สังของเขานั่นน่ะ ซื้อเล็กเลือดซื้อหยังมาหมดเยอะนะ พัฒนา แต่ว่าเท่า